และในจำนวนห้ากิโลเมตรที่พูดถึงนี้ เป็นภูเขา เป็นพื้นราบอยู่ ไม่มากนะครับ จากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเขาเนี่ยน่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร หลังจากนั้นอีกประมาณสี่กิโลเมตรเนี่ยเป็นภูเขานะครับต้องเดินขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่านายชัยพลก่อเหตุจริง ต้องใช้เวลานาน นะครับ นับชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ถึงจะเดินไป ยัง จุดเกิดเหตุได้จากบ้านน้องชมพู่นะครับ ถ้าหากว่านายชัยพลเป็นคนก่อเหตุ ไม่ใช่สามสิบกว่านาทีอย่างที่ ไทม์ไลน์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสรุป สามสิบนาทีกว่าๆนี้นะครับผมเรียกว่าเดินกันชนิดที่ไม่พัก นะครับแล้วก็เป็นไปได้ยากนะครับ ที่คนเดินขึ้นภูเขาระยะทาง สามถึงสี่ กิโลเมตร จะใช้เวลาเพียงแค่สามสิบกว่านาทีเป็นไปได้ยาก นะครับไม่น่าจะมีใครกระทำได้ รายการต่อมา รอยแผลที่เท้าของน้องชมพู่พร้อมกับ ของเล่นแสดงว่าน้องชมพู่เนี่ยนะครับ เดินไป จึงปรากฏรอยแผลที่เท้าเรียกว่าเดินไป จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ทราบเดินไปจนเท้าเป็นแผลละว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าหากว่านายชัยพลก่อเหตุลักพาตัวน้องชมพู่ไปคงไม่ปล่อยให้น้องชมพู่เดินไป เพราะว่ามันเป็นการชักช้าเสียเวลาและอาจจะมีผู้มาพบเห็นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาสามสิบกว่านาทีและปล่อยให้น้องชมพู่เดินไปจนถึงจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้น จึงเป็นไปได้ยากและเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้เวลาเพียงแค่สามสิบกว่านาที ต่อให้เป็นคนโตนะครับแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเดินขึ้นภูเขาถึง สามถึงสี่ กิโลเมตร โดยใช้เวลาเพียงสามสิบนาทีนั้นเป็นไปได้ยาก จะต้องมีการเดินบ้างหยุดบ้างพักบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะเดิน วิ่งกันขึ้นภูเขาได้นะครับเหมือนนักกีฬา <laughs> อย่างนี้นะครับ ก็คงเป็นไปได้ยากและทางขึ้นเขานั้นก็เป็นที่สูงชัน และก็มีป่า ไม้ รกทึบพอสมควร ยากที่จะเดินขึ้นไปได้ภายในสามสิบกว่านาที เหตุจูงใจไม่มี ระยะเวลาการก่อเหตุเพียงสามสิบนาทีเป็นไปได้ยาก และไม่มีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนคือเหตุจูงใจนั่นเองนะครับจึงไม่ทราบว่าลุงพลนั้นนะครับ จะก่อเหตุ ลักพาตัวน้องชมพู่ไป เพื่อเหตุใดอันนี้นะครับฟังแล้ว จึงเป็นพิรุธ ครับประเด็นต่อมาครับ ที่บอกว่านายชัยพล นำเด็กไปทิ้งห่างจากบ้านประมาณ เก้าร้อยเมตร โดย เกิดจากความโกรธเคืองที่น้องชมพู่ ร้องไห้เสียงดัง ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานนั้น ก็เป็นแต่การคาดการณ์ นะครับวิธีการก็คือนะครับทนายทางฝ่ายจำเลยก็จะต้องซักถาม ว่ามีคนพบเห็นเหตุการณ์หรือไม่ถ้าไม่มีคนพบเห็นเราทราบได้อย่างไร ว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้น นะครับประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ และประเด็นต่อมา จุดที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับอยู่ห่างจาก จุดที่พี่สาวของน้องชมพู่ อยู่เพียงสิบเมตร นายชัยพลจะเดินเข้าไป ลักพาตัวน้องชมพู่ได้อย่างไรโดยไม่มีคนพบเห็น เป็นเรื่องยากนะครับ บ้านน้องชมพู่ก่อนจะถึงบ้านน้องชมพู่ก็มีบ้านอื่นอีกหลายหลัง อยู่ในบริเวณนั้น ถ้าหากนายชัยพลกระทำอย่างนั้น จะไม่มีคนพบเห็นทีเดียวหรือ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างแปลก และโดยทั่วไปแล้วนะครับ หมู่บ้านในชนบทเลี้ยงสุนัขกันแทบทุก หลังคาเรือน ถ้าหากนายชัยพลเดินไปลักพาตัวน้องชมพู่ในเวลากลางวันแสกๆหนึ่งเสี่ยงต่อการที่ ชาวบ้านทั่วไปในบริเวณนั้นจะพบเห็นสอง ก็เสี่ยง นะครับที่ จะไม่ถูก สุนัข เห่า นะครับ ถ้ามีสุนัขเห่าแล้วก็จะต้องมีคนพบเห็นนายชัยพลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ถ้านายชัยพล เดินทางไปลักพาตัวน้องชมพู่จริงจะต้องมีคนพบเห็นหรือมีสุนัขเห่าหอน ก็จะทำให้คนพบเห็นอีกเช่นกันเพราะฉะนั้น นายชัยพลเข้าไปโดยที่ไม่มีคนพบเห็นและไม่มีสุนัขเห่าหอนเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้ยากนะครับโดยเฉพาะเวลากลางวันแสกๆ ประเด็นต่อมาครับ บนภูเหล็กไฟ พบ รองเท้าเด็ก และของเล่นเด็กตกอยู่ ก็แสดงว่าน้องชมพู่ถือติดตัวไป ก็คงไม่มีผู้ร้ายที่ไหนหรอกนะครับถือของเล่นเด็กไปด้วย และเพื่อจะไปก่อเหตุนี่นะครับ ถือของเล่นเด็กไปด้วยเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ ประการต่อมา ฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พบเส้นขน ที่ร่างกายน้องชมพู่ แต่เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เขายืนยันออกมาแล้วนะครับ ว่าน้องชมพู่เสียชีวิต เพราะขาด น้ำและขาดอาหารคนที่ขาดน้ำและขาดอาหารนี่นะครับร่างกายจะมีความร้อนสูง เมื่อร่างกายมีความร้อนสูงแล้ว ก็ธรรมดาที่เด็กอาจจะถอดเสื้อผ้าเองก็อาจจะเป็นได้นะครับเด็กถอดเสื้อผ้าได้นะครับ เด็กสามขวบที่ถอดเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเองได้นะครับโดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัดที่มีร่างกายแข็งแรง เมื่อรู้สึกร้อนมากๆหิวน้ำหิวข้าวเนี่ยนะครับร่างกายมีอุณหภูมิสูงก็อาจจะถอดเสื้อผ้าก็อาจจะเป็นได้ และขนเพชรขนที่ว่านะครับตกอยู่ที่ร่างกายน้องชมพู่ จะตกได้ด้วยเหตุใดในเมื่อน้องชมพู่ไม่ได้ถูกข่มขืน ขนเพชรจะหล่นนะครับบริเวณศพของน้องชมพู่ได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสัยเช่นเดียวกัน ครับแล้วก็ตามข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งอย่างใดจึงนำน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ห่างจากหมู่บ้านประมาณเก้าร้อยเมตร อันนั้นก็เป็นแค่การสันนิษฐานนะครับไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็น เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้จึง จึงฟังเป็นพิรุธอย่างยิ่ง ถ้าให้ผมชี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเห็นว่าพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังห่างไกล นะครับกับ ข้อเท็จจริง ที่จะสามารถลงโทษเอาความผิดของนายชัยพลวิภาดังกล่าวได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ชี้นำในทางคดีนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ ตามข่าวที่ทราบมาถ้ามีหลักฐานเพียงแค่นี้ เรื่องผมของน้องชมพู่ที่ปรากฏพบบนรถของนายชัยพลนั้น ประเด็นนี้ ถามว่าน่าสงสัยนายชัยพลหรือไม่